ข่าวดีล่าสุดจุรินทร์แจ้งแล้ว อนุมัติเงินช่วยเหลือเกษตรกร 26 จังหวัด ได้รับเงินก่อน มีจังหวัดไหนบ้าง รีบฟังด่วน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะครับจากทางเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะครับสำหรับข่าวสารดีๆประจำวันนี้นะครับ นายจุรินทร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวหลังประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการมันสำปะหลังหรือนบมส.เคาะใช้งบ 1,400 ล้านบาทเพื่อเป็นการสกัดโรคใบด่างมันสำปะหลังด้วยการจ่ายเงินชดเชยในการทำลายมันสำปะหลังให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรพร้อมสนับสนุนจ่ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่มีคุณภาพโดยล่าสุดติดโรคแล้วกว่า 26 จังหวัดพื้นที่ความเสียหายกว่า 3.2 แสนไร่จังหวัดโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมามีความเสียหายมากที่สุดตามด้วยจังหวัดสระแก้วบุรีรัมย์และปราจีนบุรีซึ่งล่าสุดนายจุรินทร์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แจ้งขอใช้งบประมาณเพื่อดูแลเกษตรกรจำนวนเงินกว่า 1,400 ล้านบาทซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 นอกจากนี้ยังได้เห็นชอบให้คณะอนุกรรมการดูแลและกำหนดการจัดการมันสำปะหลังระดับจังหวัดสามารถดำเนินการตามอำนาจเจ้าหน้าที่ตลอดอายุคณะกรรมการนบมส.ไม่จำกัดเฉพาะปี 2563 ถึง 2564 เพื่อให้การดูแลมันสำปะหลังมีความต่อเนื่องทั้งการดูแลราคาการปฏิบัติมาตรการต่างๆโดยผู้สื่อข่าวรายงานจากกระทรวงพาณิชย์ว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังล่าสุดมีพื้นที่ความเสียหายกว่า 126,274 ไร่ กินพื้นที่ความเสียหายมากกว่า 26 จังหวัดได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ มหาสารคาม ยโสธร ระยอง ลพบุรี ศรีสะเกษ สระบุรี สุพรรณบุรี สุรินทร์ อำนาจเจริญ อุทัยธานี และอุบลราชธานี โดยจังหวัดนครราชสีมา เป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดกว่า 242,254 ไร่ รองลงมาเป็นจังหวัดสระแก้วเสียหายกว่า 29,174 ไร่ จังหวัดบุรีรัมย์เสียหายกว่า 26,297 ไร่ และจังหวัดปราจีนบุรีเสียหายกว่า 9,890 ไร่ สำหรับการจ่ายเงินชดเชยให้แก่ผู้ปลูกมันสำปะหลัง จะมีการจ่ายให้ไร่ละเท่าไหร่ และจะจ่ายให้วันไหน หากทางช่องของเรามีข่าวสารความคืบหน้าอย่างไร ก็ผมก็จะรีบนำข่าวสารดีๆแบบนี้ มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้รับฟังโดยทันทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ